ก็ยินดีต้อนรับสู่ Ko Phayam ครับ Welcome to Ko Phayam พี่รถกอล์ฟไป Blue Sky คันไหนเหรอเอ้าคนขับอยู่ไหนนะ เราจะลองพักที่ Blue Sky Resort ดูครับ เป็นอะไรที่แพงมาก แต่ก็อยากจะลองดูสักครั้งของ Backpacker ว่ามันจะ feel มันจะเป็นยังไงครับ Wanna try Blue Sky Resort? Very expensive, but we'll show you about uh, everything, room services, food, and this is a golf shuttle bus to Blue Sky. กำลังนั่งรถไป Blue Sky Resort ครับ
ว้าไป
คันไป Blue Sky ป่ะพี่
นะ
อ่าพี่ได้จองมาหรือเปล่าครับ
<laughs> นะจองมาครับผม
เจอตกคืนเท่าไหร่พี่
สี่พันแปดจองมาเมื่อวันศุกร์นี่ครับ
นอนกี่คนสองคน
ครับผม
อ่าตัวเล็กไม่คิด
ตัวเล็กไม่น่าจะกินเพราะว่าไม่ได้แจ้งเขาไว้ด้วยก็เดี๋ยวจะไปถามเขาตรงหน้า
ครับผมถือว่าถูกไหมพี่สี่พันแปด
ถือว่าแพงนะครับ
น่าลงเนาะ
ใช่
แต่ก็ถือว่าเป็นอันดับต้นๆนะมั้งแพงที่สุดในเกาะมั้งหรือว่ามีแพงกว่านี้อีก
น่าจะ น่าจะครับ ดูในพันทิปอะครับ แล้วเห็นวิวมัน
สวย
เลย
จากไหนพี่กรุงเทพ
มาพัทลุงเองครับ
อ๋อ
พี่มาจากไหนเนี่ย
ขอนแก่นพี่
เรากันเวลาใจโอเคเลยไป
มะม่วงกับส้ม โอเค mango and oranges.
ตอนจองไว้
Smoking area and swimming pool at Blue Sky ระนอง Ko Phayam Island เป็นสระว่ายน้ำครับอยู่นี่
ได้มาเที่ยวแค่วันเดียว
ครับผม โอ้โหห้องน้ำอย่างนี้เลยครับ อย่างนี้เลยนะ นะ นี่ก็นี่เป็น shower พักที่พักแพงที่สุดในชีวิต อยู่ที่ Blue Sky Resort Ko Phayam ที่ระนองครับ ก็ออกมาเล่นน้ำอย่างนี้ได้เลย นี่ แล้วก็ว่ายน้ำนี่ข้างหลังได้ครับ นี่ครับ จะเป็นบังกะโลเป็นวิลล่าแบบนี้ สุดยอดเลยครับ Very good, superb at Blue Sky ระนอง พยาม Island. The price for one night is about one hundred and fifty dollar. มีเรือคายักครับ พายฟรี This is kayak for free. Good morning from Blue Sky Ko Phayam Phayam Island Resort ก็เป็น breakfast time พี่ครับ อาหารเช้านี่นั่งได้เลยใช่ไหมพี่นั่งไปที่เขาจะมาเสิร์ฟพาไปชมวิวนิดนึงครับ ผมนี่ว่าเป็นคนบ้านนอกว่าผมที่นอนเพิ่นนุ่มหลายครับเพราะนุ่มหลายว่าผมเก็บแอวมันมันนุ่มเกินไปผมชอบนอนที่นอนแข็งๆนะ คืนหนึ่งสี่พันแปดอาหารเช้าก็จะมี American breakfast มีไข่ มีไส้กรอก sausage ก็ it's about for Blue Sky Ko Phayam Island ครับ Breakfast included for the room price is about almost one hundred and fifty fifty dollar for low season. You uh you can also swim here for free. Got uh, kayaking for free. American breakfast.
I'm gonna order American breakfast with uh, eggs sunny side up. ข้าวต้มปลาก็น่ากินนะ นี่ครับ นี่ hot chocolate ครับ ก็เป็นรูป heart อย่างสวยเลย อืม อร่อย ไปนั่งกินข้างนอกก็ได้นะ ริมส่งริมสระ โอ้ยฝนตก นี่คือไข่ยัดไส้แฮมชีสครับ This is omelette with uh, ham cheese filling. ก็ไม่มีอะไรมากครับ เหยาะแม็กกี้ไปนิดนึงครับ ดูซิว่าข้างในมีอะไร อ๋อ มันเป็นออมเล็ตครับ ชิมครับ Wanna taste? อืม มีเปลือกไข่ด้วยแคลเซียม อืม อร่อยนะ Ham and cheese with omelette. ก็เรียบร้อยครับ นี่คือ American breakfast ครับ จะให้ท่านทุกท่านดู เดี๋ยวรอซอสแป๊บหนึ่งครับ Waiting for the sauce. พี่ขอ ขอบคุณครับ ไม่มีอะไรมากครับ Fried egg, sausage, ham and bacon. And this is salt and pepper. เริ่มรับประทานครับ อาหารชุดนี้ถ้าสั่งเพิ่มนะครับ ชุดละ สองร้อยห้าสิบ บาท สำหรับอาหารมื้อนี้นะครับ For this set two hundred fifty baht, but free if you uh, stay here, but if you want to order more, two hundred fifty baht, or it's about almost ten dollar. อืมขอบคุณครับ ร้อนๆเลยเนี่ย เฮ็ดเป็นแซนด์วิชก็ได้ครับ Put fried egg, everything in the the bread. It's like filling. ว่าจะได้กลับปะเนาะวันนี้ พายุเข้า Thanks for watching ครับ.